สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูต้นเงินไหลมาด่างขาวที่เราปลูกตอนนั้นนะคะ ก็ตอนแรกที่ปลูกซื้อมาแล้วเราเปลี่ยนดินเลยอ่ะ มันทำให้ใบมันไหม้ มันช้ำ มันเหมือนกับว่ามัน ตอนที่เราปลูกแล้วดินมัน รากมันไม่เดินอ่ะ แต่ว่าเขาก็แตกยอดออกมาใหม่อยู่ กระถางนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนสองรอบ อันนี้คือใบใหม่ที่เขาเกิดมา สามใบนี่คือใบที่เกิดมาใหม่ แตกยอดเร็วมากเลย นี่ สวย อันนี้ก็จะด่างฮาร์ฟนิดนึง ส่วนใบล่างถ้ามันเหี่ยวมากๆก็เราจะตัดทิ้งไปเลย ส่วนใหญ่จะเป็นที่ใบสีขาวนะคะ แต่ไอ้ตรงที่ใบเขียวเนี่ยไม่ค่อยเป็นไร นี่เวลาเขาแตกยอดมันก็จะออกมาแบบนี้ รากเขาเริ่มเดิน เดินดีขึ้น อันนี้เราปลูกตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาเนาะ มันก็เดือนหนึ่งแตกสามใบก็ถือว่าเร็ว เร็วเหมือนกัน ตอนแรกตั้งไว้ ไว้ในบ้าน โดนแดดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะอยู่แบบ แดดตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เลยยกมาไว้หน้าบ้าน ไว้โดนแดดตอนเช้า จะโดนแดดแค่ประมาณไม่เกินสามโมงอ่ะ ไม่งั้นมันจะแรงเกินไป มันเริ่มแทงยอดออกมาอีกแล้ว นะยอดใหม่ นี่นี่ยอดใหม่ ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดา ปุ๋ยละลายช้า แล้วก็ใส่มูลไส้เดือน มันก็เป็นอีกต้นที่กำลังโต ถ้าเลื้อยขึ้นเสานี่ก็คงจะสวยอะ แต่ก็มีใบเสียบ้าง อันนี้เราจะเอาไว้หรือเราจะตัดออกก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นต้นอะไร อันนี้ก็จะเป็นมือใหม่นะคะ เพิ่งปลูก ยังไม่ใช่ว่าปลูกแบบจนเก่งอะไรอย่างเงี้ย